ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งเสรีภาพนะครับ ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับโอ้โห <laughs> วันนี้น่าจะเป็นคลิปที่3นะครับ ที่เร่งทำอยู่นะครับก็พยายามจะทำให้ได้วันละ3คลิปนะครับ ก็อยากทำให้มันเสร็จเร็วๆเนาะ สำหรับเรื่อง มือใหม่หัดปลูกนะครับจะได้รวบรวมให้มันเสร็จ ภายในเดือนหน้านะครับก็หลายท่านคงกำลังจะเริ่มปลูกนะครับถ้าผมทำเสร็จ <laughs> ทันฤดูฝนนี้มันก็น่าจะโอเคนะครับเกิดประโยชน์กับคนอื่นได้เยอะนะครับถ้าได้เข้ามาศึกษา ฟังหลักการต่างๆดูสิ่งต่างๆที่ผมจะนำเสนอเป็นตอนๆไปนะครับ แต่ว่าก็อย่างว่านะครับผม <laughs> มันนึกได้ช้าไปพอดีมีบางท่านสอบถามเข้ามานะครับว่าจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรยังไงเนี่ย ก็ทำช้าไปถ้าทำไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนี่น่าจะกำลังดีเลยน่าจะเกือบเกือบเสร็จอ่ะไม่เป็นไรเนาะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะพยายามเร่ง ทำให้ได้วันละ2คลิป3คลิปนะครับไป คลิปนี้นะครับมาพูดหลักการอีกหลักการหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวรอให้รถเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับ หลักการสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะสร้างสวนป่าวนเกษตรแบบนี้ขึ้นมานะครับ จำเป็นที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือหลักการป่า5ระดับนะครับป่า5ระดับ ผู้ใหญ่บางท่านว่าป่า5ระดับนะครับบางท่านบอกว่า7ระดับ ถ้าเป็นอย่างสวนลุงนินก็เป็นคอนโด9ชั้นเลยก็หลากหลายนะครับ ก็เอาโดยรวมว่าเป็น5ระดับแล้วกันนะครับ ก็ให้เรานึกจินตนาการถึงภาพ ของป่าธรรมชาติก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าใจกันนะครับ ป่าในธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เหมือนสวนยางพาราที่มียางพาราต้นเสมอกันเดะ สูงเท่ากันเดะแบบนั้นนะครับ ไม่ได้มีไม้ชนิดเดียวทั้งป่าพืชไปแบบสวนสักแบบนั้นนะครับ ไม่ได้มีผลไม้ชนิดเดียวเป็นแบบทุเรียนทั้งแปลงป่าธรรมชาติไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ป่า5ระดับหลักการนี้เขาก็เอามาจากระบบนิเวศในป่านะครับ แบ่งแยกง่ายๆว่า5อย่างนะครับสูง กลางเตี้ยเลี่ยดินและก็พืชหัวนะครับ ไม้ สูงก็ไม้เรือนยอดสูงนะครับอย่างในสวนผมก็จะพวกไม้สักบ้าง ไม้ตะเคียนบ้างไม้มะฮอกกานีบ้างไม้ยางนาบ้างนะครับพวกนี้เรือนยอดสูงขึ้นไปอย่างยางนาเนี่ยสูงขึ้นไป40เมตร50เมตรด้วยซ้ำไปนะครับตะเคียนพวกนี้นะครับพยอมพวกนี้ไม้เรือนยอดสูง ถ้าจะปลูกสร้างสวนป่าแบบนี้ ไม้เรือนยอดสูงเราก็ปลูกให้มันห่างกันหน่อย 8 เมตรบ้าง 10 เมตรบ้างนะครับ ห่างกัน ไม้ที่ สูงแล้วสูงไม้เรือนยอดกลางนะครับ ทีนี้สูงกลาง กลางไม้เรือนยอดลดหลั่นลงมา ในสวนผมก็จะปลูกเป็นพวกพยุงนะครับประดู ไม้อะไรอีกล่ะ หลายอย่างนะครับ เสริมเข้าไปชิงชงชิงชันพวกนี้นะครับ ไม้เรือนยอดชั้นกลาง ก็จะสูงลดหลั่นลงมาจากไม้ที่สูงสูง 40-50 เมตรนะครับ อย่างสูงๆเลยที่สูงที่สุดมันก็ไม้ยางยางนานะครับ ไม้ตะเคียนไม้พยอมพวกนี้ ไม้พวกนี้กับไม้ชั้นกลางลดหลั่นกันลงมา ในป่าธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ไม้บางชนิดสูงลิบเลยนะครับ ยางนาในธรรมชาติอย่างเงี้ย สูงลิบเลย แต่ก็จะมีไม่ใช่ยางนาทั้งแปลงนะครับ มันก็จะด้านล่าง ก็จะมีไม้ที่ลดหลั่นกันลงมาจากไม้ที่สูงๆแบบนั้นนะครับ เป็นไม้ชั้นกลาง สูงกลางไปแล้ว ทีนี้มาเตี้ยนะครับ เตี้ย อย่างที่สวนผมอาจจะมองไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับ ว่า ถ้ามีเตี้ยเนี่ย บางสวนเขาอาจจะปลูก ผลไม้ อย่างของผมมันไปปลูกรอบคันนานะครับ ปลูกรอบบ่อน้ำในบางโซนนะครับ แต่ถ้าปลูกร่วมสวนป่าแบบนี้มีบางสวนนะครับ ที่เป็นพืช เตี้ยลงมาก็เป็นผลไม้บางอย่างนะครับโซนนี้ของผมไม่มีกาแฟกาแฟก็ได้ บางสวนที่เขาปลูกร่วมสวนป่าอาจจะเป็น อะไรล่ะ มังคุด พวกนี้ก็ได้เป็นลังสาดถ้าโซนปักใต้นะครับ ปลูกได้เป็นสละพวกนี้ปลูกได้ อย่างอีสานบ้านผมถ้ายกตัวอย่าง ไม้ชั้น อะไรล่ะ ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยเนาะ ชั้นเตี้ยนี่ก็ อย่างนี้แล้วกันจะเห็นได้ง่าย ผักหวานนะครับ ผักหวานป่า ผมก็ เริ่มทยอยปลูกไปนะครับ พยายามจะปลูกให้ครบทุกระดับชั้นนะครับ อย่างนี้พวกปลูกใหม่ๆนะครับ ผักหวานป่าพวกนี้พวกปลูกไปก่อนมันก็โตแล้ว มันมีพืชพันธุ์มากมายนะครับ ที่อยู่ ร่วมกับสวนป่าแบบนี้ได้ ที่เป็นพืช ชั้นเตี้ยลงมานะครับ ทรงพุ่ม อยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่ได้นะครับ ซึ่งพืชจำพวกเตี้ยเนี่ย แบ่งไปเป็น2หมวดใหญ่ๆนะผมว่านะ หมวดแรกเนี่ยเป็นพืชที่อยู่ในร่มเงาป่าแบบนี้ได้ อยู่ในแสงรำไรได้นะครับ พวกผลไม้ต่างๆที่ชอบแสงรำไร พวกกาแฟนี่ก็พอได้นะครับ แต่ว่าแสงก็คงไม่ทึบเกินไปนะครับ พืชบางอย่างอาจจะเป็นพืชกินยอดกินใบนะครับ สูงกลางเตี้ยไปแล้วเนาะ พืชที่เตี้ยแบบนี้ ผลไม้อย่างเงี้ยมะนาวบางส่วนนะครับ อาจจะต้องการแสงการปลูกก็คงจะปลูกแตกต่างกันออกไปนะครับ บางอย่างอาจจะไปปลูกรอบบ่อน้ำที่แสงส่องถึงรอบคันนานะครับ หรือจะปลูกให้ห่างหน่อย ถ้าปลูกร่วมสวนป่าเลย แบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับสำหรับ พืชที่อยู่ระดับเตี้ยลงมา ที่ชอบแสงนะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าพืชแบบไหนบ้างที่มันชอบแสงรำไรอยู่กับป่าได้พืชแบบไหน จะต้องปลูกในพื้นที่แสงเพียงพอนะครับ สูงไปแล้ว พืชระดับกลางไปแล้วระดับเตี้ยไปแล้วทีนี้ระดับเลี่ยดินนะครับ พืชเลี่ยดิน โซนนี้มันมีอะไร เลี่ยดินเอาอีลอกแล้วกัน จริงๆมันเยอะแยะนะครับมีเป็นพันๆชนิดนั่นแหละ เราก็พยายามหามาปลูก ดูว่าชนิดไหนมันปลูกในสวนเราได้เนี่ย ไม้เลี่ยดินแบบนี้ก็ให้พยายามไปดูในป่าธรรมชาติในโซนแถบที่เราอยู่นะครับบางอย่างมันเกิดอยู่ปักใต้ อย่างต้นเหลียงอย่างเงี้ย เราเอามาปลูกอีสานถ้าพื้นที่ไม่เหมาะสมจริงๆไม่รอดนะครับ บางอย่างมันอยู่อีสานเนี่ยทนแล้งเนี่ยเราปลูกได้อย่างพวก อีลงอีลอกพวกเนี้ย ดอกกระจงดอกกระเจียวพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพืชเลี่ยดินนะครับมากมายบางโซนของผมโซนนู้นมันเป็นชะพงชะพู ชะพูนี่ก็ถือว่าเป็นพืชเลี่ยดินเหมือนกันนะครับก็อยู่ด้านล่าง คลุมดินไป โอ้มากมายหลายชนิดนะครับถ้าไล่กันจริงๆมันก็คงเป็นพันชนิดนะครับที่เราสามารถปลูกร่วมสวนป่าได้นะครับ ไม้เรี่ยดินนะครับเอาลำดับถัดไป ไม้หัว พืชหัวโอ้โหมากมายเลยทีนี้ ไม่ว่าจะเผือกนะครับเผือกเราอาจจะต้องปลูกโซนที่มีแสงหน่อย ถ้าเป็นโซนแบบนี้โซน ป่าแบบนี้โซนนี้ผมยังไม่ได้ปลูกแบบ รอบๆพื้นที่ทั่วไปมันจะมีตามต้นไม้เดี๋ยวดูก่อน พืชหัวโอ้โหมากมายหลากหลายชนิดนะครับมันต่างๆแล้วโซนนี้มันมีกลอยดูกลอยก่อนดีกว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพืชหัวนะครับ กลอย พวกนี้เป็นกลอยนะครับเนี่ยต้นดำๆแบบนี้กลอยข้าวเหนียวนะครับ กลอยของผมก็จะมีตามต้นสักไปแบบนี้แหละ พืชหัวกลอย มีมันด้วยแต่โซนนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่ มัน เนี่ยมันนะเนี่ย เถาของมันเลือดนกนะครับ มันหัวใหญ่ๆอ่ะสีม่วงๆนะครับ มันพวกนี้ มีเลื้อยขึ้นต้นไม้ก็มี หลายโซนบางโซนเนี่ยโอ้โหต้นงามๆทั้งนั้นนะครับ หัวหนึ่งเป็น10 20 30 โลนะครับมันพวกนี้ ส่วนพวกนั้นก็จะเป็นกลอยพืชหัวนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกลอยเพราะมันนะครับพืชหัวที่อยู่ร่วมกับสวนป่าได้ ไอ้ตัวนี้มันอะไรมันอ้อนนะครับนี่มันอ้อนกำลังเติบโตเนี่ยพวกนี้ดูดิกระเจียวเอ้ยไม่ใช่กระชาย กระชายพวกนี้พืชหัวนะครับ ดูดิปลูกจากต้นเดียวนะครับ2 ปี 3 ปีมันเริ่มขยายพันธุ์ออกมาเนี่ย ต่อไปเนี่ยโหกอนึงเนี่ย เป็นกิโลนะครับ พวกนี้ก็เป็นพืชหัว ขมิ้นพวกนี้ก็ปลูกได้นะครับร่วมสวนป่าได้อยู่ด้านล่าง เห็นไหมพวกเลี่ยดินอยู่ตรงนี้ อีลอกไป อีลอกไปตรงนี้ก็ลงมาเป็นกระชงกระชาย จำพวกพืชหัวเยอะแยะนะครับ กระทือข่า ขมิ้น กระวานแร้วหอมพวกนี้โอ้เยอะแยะไปหมดโซนนี้ของผมก็ชายเยอะนะปลูกเป็น จุดเป็นจุดไป เดี๋ยวค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้ได้ เมื่อเราพิจารณานะครับ ป่า5ระดับเนี่ย ตั้งแต่สูงยอดไม้เลย ระดับกลาง ระดับเตี้ยลงมา เลี่ยดินและก็พืชหัวนะครับก็จะเห็นว่าลักษณะเนี่ยป่าธรรมชาติ มันจะมีการไล่ระดับชั้นของพืชนะครับแม้โซนนี้ของผมนะครับมันจะยังไม่ได้ครบ ทุกอย่างสักเท่าไหร่ไม่เหมือนอีกโซนหนึ่งนะครับโซนหนึ่งที่พาไปดูในคลิปต่างๆจะโซนนู้นจะปลูกไปหลากหลายอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นกาแฟดาลงดาหลานะครับพืชที่อยู่ร่วมกันเป็นชั้นๆพวก อะไรล่ะ ยอดเหลียงพวกนี้นะครับ ส่วนนั้นมีพริกไทยด้วยเป็นพืชก่อเกี่ยวด้วย เสริมเข้าไปนะครับบางท่านที่บอกว่าเป็นป่า7ระดับเนี่ยระดับถัดไปเขาเป็นพวกไม้เถานะครับไม้เลื้อย ไม้เลื้อยก็หลากหลายชนิดนะครับที่สวนผมก็มีวานิลาด้วยปลูกไว้ทดลองดูนะครับมีต้นหนึ่งแล้วก็มีพริกไทยกำลังเลื้อยขึ้นไปพริกไทยได้ด้วย หวายพวกนี้ก็พืชเกาะเกี่ยวนะครับพืชเถาพืชเกาะเกี่ยวนะครับ พวกนี้ก็ปลูกร่วมสวนป่าได้มันเป็นระบบนิเวศในป่าอยู่แล้วนะครับไม้พวกนี้ก็อิงอาศัยเกาะกับต้นไม้ใหญ่นั่นแหละไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นไม้น้ำ ที่เขาว่ากันนะครับที่เป็นป่า7ระดับก็จะเป็นผักบงผักบุ้งผักกระเฉดผักพายบัวหลวงพวกอะไรนี่ครับสายบัวที่สวนผมก็มี ครบแทบทุกชนิดนะครับก็เก็บมาปรุงเป็นอาหารได้ตลอดนะครับ ก็แต่หลักใหญ่ใจความที่บอกว่าเป็นป่า5ระดับก็ประมาณนี้แหละให้นึกถึงป่าธรรมชาตินะครับ มันมีทั้งระดับสูงระดับ กลางระดับเตี้ยเลี่ยดินพืชหัวนะครับไม่ได้มี ต้นไม้โดดๆในป่าธรรมชาตินะครับไม่ใช่ว่าสวนยางพาราก็เชิงเดี่ยวมีแต่ยางพาราทั้งที่ตามจริงในสวนยางพารามันปลูก พืชต่างๆเป็นระดับชั้นระดับชั้นระดับชั้นได้ลงมาได้อีกหลากหลายอย่างถ้าใครทำสวนยางพาราเชิงเดี่ยวอยู่นะครับถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยลองไปพิจารณาดูว่าเราปลูกพืชชนิดไหนแซมกับสวนยางพาราเราได้อีกมันปลูกได้นะครับ อยู่ในร่มพืชที่อยู่ในร่มเงายางพาราก็ปลูกได้นะครับมีหลากหลายอย่าง แทนที่เราจะได้ยางพาราอย่างเดียว หรือแทนที่เราจะได้ผลไม้เชิงเดี่ยวแค่อย่างเดียว เราก็จะได้เหมือนมีพืช ถึง5รูปแบบ สร้างรายได้ถึง5ทางนะครับจากสวนป่าตรงนั้น อย่างสวนยางพาราเชิงเดี่ยวเนี่ยอาจจะรอแค่กรีดน้ำยางพาราแต่ถ้าปลูกพืชต่างๆเป็นระดับชั้นเข้าไปเสริมเข้าไปเนี่ยอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง5ทางนะครับจากสวนป่าตรงนั้นเนาะ ป่า 5 ระดับนะครับ โดยประมาณก็คงประมาณนี้แหละ แต่ผมก็ไม่ได้พาไปดูครบทุกโซนนะครับ ว่าไอโซนที่ปลูกอย่างอื่นไปที่มันเริ่มโตแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างตรงนี้เห็นไหมกำลังเริ่มโตผักหวานนะครับ ต้นเล็กๆก็เยอะ พวกนี้ก็จะเป็นอีลอกไป ปลูกค่อยๆแซมไปนะครับ ผมก็พยายาม ค้นหาอยู่ว่าผักอะไรบ้างที่มันปลูกโซนบ้านผมได้โดยไม่ต้องทำระบบน้ำนะครับ ก็ค่อยๆเอามาปลูกใส่ ท่านไหนพื้นที่ เหมาะสมที่จะปลูกพืชชนิดไหนก็ลองไปพลิกแพลงดูนะครับ ดูบริบทพื้นที่ตัวเองเข้าไปนะครับ บางพื้นที่มันเหมาะสมที่จะปลูกพริกไทยได้ก็ร่วมสวนป่าได้เหมือนกันเป็นพืชเกาะเกี่ยวไป บางพื้นที่ปลูกกระวานปลูกแร้วหอมได้กับปลูกปูพรมไปได้นะครับ บางพื้นที่ปลูกขมิ้นปลูกกระชายได้ดี ก็ปลูกร่วมสวนป่าได้เนาะ ก่อนจะจากกันสรุปคลิปให้ดูให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะว่า ในป่าไม่ได้มีแค่ต้นไม้ ไม่ได้มีแค่ต้นไม้ชนิดเดียว แล้วก็ไม่มีแค่ต้นไม้โตๆ ไม้ยืนต้นอย่างเดียวเนาะ ใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้มี แค่ผืนดินนะครับ ทั้งพืชพันธุ์มากมายนะครับ ทั้งสรรพสัตว์มากมาย ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน พึ่งพิงซึ่งกันและกันนะครับ จนกลายเป็นระบบนิเวศป่านะครับ ไปแล้วนะครับ